สบายดีจ้าพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนมื้อนี้ช่องของเฮามีเมนูตำแจ่วมะเขือเผาหรือว่ามะเขือยาวเผานั่นเอง แต่ว่าอ่าเครื่องเคียงประกอบหลักของเฮาก็คือจะมีหอมบัวแดง แล้วก็กระเทียมมะเผ็ดอันนี้เป็นประเภทนี้คือเฮาเอาไปจี้จนเบิดเลยนะทุกคน ไปจี้แล้วเฮาก็จะเอามาตำรวมกันเลย เอาลงทุกอย่างแล้วเอาเกลือแป้งนัวลงเพราะว่าเมนูเมนูนี้เฮาจะบ่ใส่ปลาแดกนะ แต่อ่าสิ่งหนึ่งที่เฮาอันนั้นก็คือแปลกหมู่ก็คือ ผักหอมบัวนั้นเฮาจะเอาไปปิ้งก่อนปิ้งให้มันหอมแล้วเฮาก็จะเอามาตำตำแล้วเฮาก็จะเอามะเขือลงเลย ตามขั้นตอนนี้เลยทุกคนผู้ใดจะเฮ็ดก็เฮ็ดตามกันได้เลยนะ ถ้าผู้ใดมักใส่ปลาแดกก็ใส่ปลาแดกก็ได้แต่ว่าทางเฮานี่บ่ใส่ปลาแดกเฮาจะใส่แต่น้ำปลานะ วิธีเฮ็ดก็คือตามนี้เลย แต่ว่าถ้าผู้ใดมักแบบใดก็เฮ็ดตามตามใจมักเลยนะทุกคนตามอัธยาศัยของไผของมันเลย แต่ว่าช่องของเฮาหรือว่ารสชาติที่เฮากินเองมันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนจ้าโอเควันนี้เราก็จะมาซอยๆๆหอมป้อมหอมป้อมนี่เราจะบ่จี้นะ <laughs> จะใส่ดิบ เพราะว่าหอมบัวนี่ค่อนข้างที่จะมักเวลาจี้มันหอมนิดนึงเอามาใส่เอามาตำก่อนมันหอมหอมนะทุกคน แต่ว่าหอมบัวนี่เราจะบ่ได้จี้บ่ได้หยังเอาใส่ดิบๆเลยโอเคในระหว่างนี้เราก็จะตำๆๆอ่าตำๆมะเขือของเราให้มันมุ่นก่อนนะ ให้มันโอเคมันอ่าให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ถ้าผู้ใดที่บ่มักแหลกก็บ่ต้องตำแหลกก็ได้โอเคใส่น้ำปลาใส่สองใส่แค่สองอ่าใส่แค่สองบ่วงนะ เพราะว่าบ่ค่อยจะมักกินเค็มโอเคเราเอาหอมป้อมอย่างลงแล้วเราก็จะมาคนๆเอานะเพราะว่าบ่อยากตำหอมป้อมนี่คือบ่อยากตำหลายเพราะว่าย้านใบมัน <laughs> มันมันบ่งาม แล้วเราก็ซีมเบิ่งโอเครสชาติดีแฮงรสชาติคัก แล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยจ้าทุกคน อ่าผู้ใด ผู้ใดเลื่อนไปเลื่อนมาเห็นช่องอัน Review มักกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อผู้ใดเลื่อนไกลไปก็ได้ เป็นกำลังใจให้กันแหน่ผู้ใดที่เลื่อนไม่เห็นตอนดึกๆก็ขออภัยหลายๆที่หิว ตอนตอนดึกๆเลยหิวก็ขออภัยหลายๆเด้อทุกคนเด้อ